ในบทเรียนนี้นะครับ เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนะครับ การผสมคำตามภาษาบาลีนะครับ โดยใช้อักษรขอมเป็นตัวเขียนนะครับ วันนี้จะยกตัวอย่างคำว่าพุทโธ พุทก็โทนะครับ พอพาน พอพานแล้วก็เขียนพอนะครับ พุท พออุทอพุท นี่มันมีสระโอ แล้วก็โทนี่นะครับ พุทโธ ก็คือทอทหาร แล้วก็โทตัวนี้ ตัวที่เป็นคำว่าพุทธก็คือใช้พอพาน สระอุ แล้วก็ทอทหาร อันนี้พุทธนะครับ ตัวนี้จะเป็นพุทธ ส่วนคำว่าโทเนี่ย ก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวโททง โทก็คือใช้ตัวนี้ ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าคำว่าพุทธเนี่ย เมื่อคำว่าพุทธเนี่ย เมื่อมีตัวสะกดให้เขียนตัวสะกดเนี่ยต่อท้าย ส่วนคำที่สองให้เขียนเป็นตัวเชิง ตัวนี้จะใช้ตัวเชิงตัวนี้นะครับ เนี่ย ในทุกๆคำ ในทุกๆประโยคที่มีตัวสะกดให้ใช้หลักนี้นะครับ